โอ้ มันร้อนอบอ้าวใช่ มีแดดก็ร้อนไม่มีแดดก็ร้อน ฝนไม่รู้หายไปไหนหมด นู่นน่ะไอ้ออดี้เนี่ยนะ บวชเณรอยู่ที่วัดป่าหนองไผ่หัวเท่ากับสองกำปั้น เดี๋ยวนี้ตัวมันไอ้ออดี้ยืนขึ้นดูมาดู ยืนขึ้น แล้วยืนขึ้นโชว์หน่อย ดูไหมป๋าดูตัวมัน นู่นมันเตะฟุตบอลอยู่นู่นอยู่ยุโรปนู่นน่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยมันจะไปชิงไอ้นั่นแล้วเหรียญทอง ไอ้โอลิมปิกนะ เดี๋ยวกลับมาเตะให้ทีมชาติไทยเราเข้าไปนู่นไอ้เอเชียนเกมนู่นน่ะ ไปเอาเหรียญทองมาให้ได้เด้อออดี้เด้อ เป็นเด็กที่เรียนอยู่ต่างประเทศมันพึ่งตัวเองได้ เป็นเด็กเล็กก็เรียนอยู่นู่นสิงคโปร์นู่นนะ อยู่ที่สิงคโปร์ต่อมาก็ย้ายไปอยู่อังกฤษย้ายไปอยู่สเปนทุกวันนี้ เลยเตะฟุตบอลอยู่ทีมของสเปนนู่น เป็นเด็กที่ชอบกีฬาตัวก็เลยโต โตเร็วมากแข้งขามันยังกับเสา ไฟฟ้าแล้วทุกวันนี้ <laughs> ตั้งใจ เราชอบแบบไหนเราเอาให้มันสุดเอาให้มันดีเท่านั้นแหละ แต่เรา ทำอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ถ้ามันทำให้ได้ดีแหละมันดีทั้งนั้นแหละ มันไปได้ทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวนี้ดูสิ มันลอง สมัยก่อนเขาว่าไอ้เต้นกินรำกินใช่ไหมไม่มีใครเขาเอาด้วยหรอกมันเพราะมันไปไม่รอดไอ้พวกเต้นกินรำกิน เดี๋ยวนี้ไปดูลิซ่าดิ มันมีเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านแล้วเดี๋ยวนี้ มันขอให้มันอะไรก็แล้วแต่ขอให้มันเก่งจริงๆมันได้จริงๆ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแต่ว่าออดี้ อย่าลืมนะแต่เรื่องการศึกษาเล่าเรียนเนี่ย ต้องให้ความสำคัญ เพราะเราจะไป เต้นกินรำกินหรือร้องรำทำเพลงหรือจะไปเตะฟุตบอลหรือจะไปเล่นอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่มันเหมือนไก่ชนน่ะ เหมือนไก่ชนมันก็ชนกันอยู่ได้ระยะหนึ่งเท่านั้นแหละใช่ไหมล่ะไอ้ชกมวยก็ชกมวยอยู่ได้ระยะหนึ่งเล่นอะไรต่ออะไรพวกนี้มันอยู่ได้ระยะหนึ่งพอร่างกายทรุดโทรมก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะ อย่างเก่งมันก็ไม่เกิน30 ปีมั้ง แต่วิชาความรู้ที่เราศึกษาเล่าเรียนมันไปได้ตลอดชีวิตของพวกเราเลยใช่ไหมมันเป็นฐานชีวิตที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นเรื่องการศึกษาเล่าเรียนเราจะไปเล่นกีฬาเราจะไปทำอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ แต่เรื่องการศึกษาเล่าเรียนอย่าทิ้งนะ ต้องจับต้องให้ความสำคัญในเรื่องการศึกษาเล่าเรียน ต้องตั้งอกตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียนเป็นฐานชีวิตของพวกเราเอง นะถ้าต่อไป เราจะมีอาชีพในการเล่นกีฬาอะไรต่ออะไรแต่เรามีฐานวิชาความรู้ของเราเมื่อเรา ไปถึงจุดที่จะใช้ไอ้การกีฬาไม่ได้แล้วเราก็มีวิชาความรู้มีฐานชีวิตของเราที่นำพาชีวิตเราไปข้างหน้าได้อย่างอาถรรพ์หรือได้อย่างเจริญ เพราะฉะนั้นวิชาความรู้ตัวสำคัญอย่างยิ่งพร้อมกับด้านศีลธรรม ด้านธรรมะด้านการปฏิบัติธรรม ก็ต้องให้มีอยู่เป็นประจำสวดมนต์ไหว้พระนั่งภาวนา มันจะเป็นการรักษาจิตใจของเราเองให้เป็นคนที่มีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคง สภาพแวดล้อมของเราไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาสัมผัส ทางตาหูจมูกลิ้นกายของเราจะมีทั้งหน้ายินดีทั้งหน้ายินร้ายก็ตามทั้งได้ทั้งเสียก็ตามทั้งชอบทั้งชังก็ตาม ถ้าเราไม่รู้จากการภาวนามีการภาวนาจะเป็นเนืองนิดแล้วสิ่งเหล่านั้นจะไม่สามารถครอบงำจิตใจของเราได้ จิตใจของเราจะไม่หวั่นไหวเอ็นเอียงไปกับสิ่งที่มากระทบรอบตัวของเรา เมื่อเราจะไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นเราจะเกี่ยวข้องได้ด้วยความแยบคายรอบคอบที่เราเรียกว่าปัญญาเราจะมีปัญญาในการเกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมในตัวของเราเองหรือมีปัญญานำพาชีวิตของเราไปข้างหน้าได้ด้วยความรอบคอบด้วยความแยบคายนั่นเองเพราะฉะนั้นมีโอกาสในการศึกษาเล่าเรียนแล้วตั้งใจศึกษาเล่าเรียนให้ดี ทุกพวกเราทุกคนนี่แหละ ไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหนก็ยังการศึกษาเล่าเรียนก็ยังศึกษาเล่าเรียนได้ทั้งนั้นแหละ การศึกษาเล่าเรียนนี่ว่าไม่ขึ้นกับวัยไม่ขึ้นกับอายุ แต่ในวัยเด็กในวัยน้อยมันก็มีโอกาสได้ดีกว่าในวัยสูงวัยขึ้นมาพอสูงวัยขึ้นมาแล้วเรามีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเยอะแยะ ไม่ว่าจะรับผิดชอบ ในชีวิตของเราเองหรือรับผิดชอบในครอบครัวของเราหรือในสังคมในวงงานของพวกเราเองแต่ถ้าอยู่ในวัยเด็กนะมันไม่ได้มีอะไรมารับผิดชอบพะรุงพะรังมาก เหมือนในวัยสูงเหมือน ในวัยที่เราสูงวัยมาแล้วเพราะยังอยู่ในวัยเด็กวัยเล็กยังมีพ่อแม่ คอยดูแล คอยส่งเสียคอยช่วยเหลือหรือคอยแนะนำได้ แต่พอผ่านวัยนั้นมาแล้วสู่วัยที่จะต้องรับผิดชอบแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบในชีวิตในป่าท้องของเราเองในครอบครัวของเราเอง หรือในสังคมของเราเองแต่อย่างว่าอยู่ในวัยไหนยังพอศึกษาได้ถ้าเรามีความตั้งใจตั้งอกตั้งใจที่จะศึกษาหาความรู้ พอมีความรู้มาก็คนโบราณเขาว่าอะไรใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเราไม่ต้องไปแบกไปหามมันไม่หนักหรอกไอ้วิชาความรู้ที่เราศึกษามาแต่วิชาความรู้ทั้งหลายเหล่านั้นก็สำคัญ วิชาความรู้ทางธรรมต้องมีไปด้วย เพราะวิชาความรู้ทางธรรมเนี่ยจะเป็นตัวกำกับหรือตัวควบคุมวิชาความรู้ทางโลกให้ใช้ไปในทางถูกทาง ให้ใช้ไปถูกที่ถูกทางไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยไม่เป็นโทษ แต่ถ้าไม่มีวิชาทางธรรมคู่เคียงไปด้วยแล้วมีแต่วิชาความรู้ทางโลกไอ้วิชาความรู้ทางโลกนั้นอาจจะเป็นภัยอันตรายต่อตนเองและต่อสังคมได้เพราะมันเปิดโอกาสให้กิเลสเอาไปใช้ ถ้ากิเลสไม่ว่ากิเลสตัวไหนล่ะความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหามานะทิฏฐิล้วนแต่ใช้ไปในทางเบียดเบียนกันทั้งนั้นแหละ ล้วนแต่ใช้ไปในการปีนเกลียวกับผู้อื่นทั้งนั้นแหละแต่ถ้ามีธรรมะ มีวิชาการทางธรรมไปแล้ว ล้วนแต่ใช้ไป ในทางความราบรื่น ในทางการส่งเสริมกันไปในทางที่มีที่ดีที่มีความสุขความเจริญทั้งนั้น เพราะฉะนั้นอยู่ในวัยที่มีโอกาสในการศึกษาเล่าเรียนแล้วก็ศึกษาเล่าเรียนให้ดีตั้งอกตั้งใจ แต่แม้เราจะผ่านพ้นวัยของการศึกษาเล่าเรียนแล้วจะอยู่ในวัยของการรับผิดชอบเราก็ยังศึกษายังเรียนรู้ชีวิตของเราได้อีกเพราะชีวิตนั้นเนี่ยก็คือการศึกษานั่นแหละตลอดชีวิตของพวกเราล้วนแต่ศึกษาได้ทั้งนั้นอะไรถูกอะไรผิดก็เป็นการศึกษาได้ เพราะฉะนั้นถ้าพวกเรามีความใส่ใจสนใจในการศึกษาในการประพฤติปฏิบัติทั้งทางโลกและทางธรรมแล้วชีวิตของเราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ เอานะรับพรรับพร